สวัสดีค่ะ
สวัสดี ค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่ channel เพื่อนที่
เพื่อนที ก่อนอื่นนะคะเราก็อยากจะมาแนะนำสมาชิกใหม่ของเรานะคะ
ก็คือ
ฮารุจัง
เอออันแนะนำตัวได้นะ
ชื่อฮารุนะคะ เป็นเด็กใหม่ของบริษัทเองค่ะ
เอ ก็ขอฝากฮารุไว้ด้วยนะคะทุกคน
วันนี้นะคะเราพาทุกคนมาที่ร้าน
โมโมทาโร่ยากินิคุค่ะ
ก็คือเป็นร้านยากินิกุเลยนะคะ สไตล์ Japanese ค่ะทุกคน ครั้งที่แล้วเราพาไปที่ร้านไหนนะคะพี่เอมิ
อากิโยชิค่ะ
ใช่ ก็เป็นร้านที่ผสมทั้งปิ้งย่างแล้วก็สุกี้ยากิแต่ว่าในวันนี้เราจะมากินแค่ยากินิกุโดยเฉพาะเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ร้านนี้ก็จะเป็นเมนูแบบ à la carte เท่านั้นนะคะ ทุกคนไม่มีแบบบุฟเฟ่เลย เห็นในรีวิวที่เราเคยไปดูนะคะ เขาบอกว่ามีบิบิมบับ
มี ใช่เห็นว่าบิบิมบับนะ
ด้วย
เป็นของเด็ดของร้านเลย ไม่รู้จะจริงไหมเดี๋ยววันนี้เราจะไปลองกันเออ
ได้ก็ตามไปดูกันเลย
เย
เย้
้
ตอนนี้เราก็ได้ที่นั่งกันเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เราเลือกเป็นนั่งแบบนั่งพื้นนะคะ ทุกคนก็ดู
ซึ่งจริงๆมันก็ไม่ได้อยู่บนพื้นหรอกค่ะ มันมีที่ให้สอดขาลงไปนะ
ดูสินี่มันดูดูได้จากฝั่งนู้นค่ะ
เนี่ยสอดขาลงไปได้เนาะ
เออโอเค
ก็นั่งแบบนี้ก็สะดวกอยู่ค่ะ
ก็เดี๋ยวพวกเราขอตัวไปเลือกเมนูแป๊บนึงนะคะ แล้วก็มากินกัน
เย้
ตอนนี้อาหารที่เราสั่งก็มาครบกันแล้วนะคะ ทุกคนต่อไปเราก็จะไปกินกันเลย
โอเค
น้องเลมอนบอกว่าน้องไม่เคยกินลิ้นวัวนะคะ วันนี้เขาก็จะมากินลิ้นวัวเป็นครั้งแรก
ใช่ มาดูกันว่าจะอร่อยไหมนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เนื้อก็ได้ถูกปิ้งไปเรียบร้อยแล้วทุกคนดู น่าอีทมาก เราจะมาลองกินเนื้อกันครั้งแรกนะคะ
เป็นไงคะ รู้สึกยังไงบ้างคะ รู้สึกยังไงบ้าง
โอ้ยอร่อย ประทับใจ
อร่อย ฟินอย่างขึ้น
ฟินมาก มันมีความนุ่มนุ่ม
อืม
ถ้าใส่กับเกลือแล้วก็เลมอนไปหน่อยๆอ่ะ เออ อร่อยมาก
อืม
ดีมากทุกคน
ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองชิมบิบิมบับกันบ้างนะ
โอเค เนี่ย
อืมอร่อย
มันกรอบๆด้วย อืม
แล้วก็
อืม
รสกลมกล่อมเนาะ
อืม ใช่ ดูนี่นะคะ แซลมอนซาชิมิ จะชิมให้ดู อืม อร่อย
อืม
เขาบอกว่าแซลมอนมันมันมากเลยนะคะทุกคน แล้วก็เอ้ยกินกับซอสที่แบบเออติดเค็มนิดนึง คือแบบดีอ่ะทุกอร่อยมาก
ทุกคนเดี๋ยวเราจะลองชิมเนื้อบ้างนะกำลังร้อนๆดูควันที่พวยพุ่งออกมา
ตัดไหมคะ
ทุกคน
อืม
นี่ เห็นไหม
ว้าว เป็นไงจ๊ะ
อืม อร่อยมาก
อันนี้จะเป็นเนื้อวากิวชิ้นแรกของเรานะคะ ที่เราจะทานที่ร้านนี้ทุกคนลายก่อนย่างของมันก็คือแบบดีมากนะคะ จะเข้าปากเราไปแล้ว อืม อืม
อืม อร่อย
นุ่มสะบัด
มันมีความฉ่ำแบบฉ่ำมันด้วยอ่ะอืม
อืมอืม ก็คือแบบ จุยซี่ มันจุยซี่
จี๊ด
เฮ้ยเราลืมบอกเนี่ยทุกคนเขามีผ้าอันนี้มาให้ด้วยนะจะผูกก็ได้ถ้าแบบกันเลอะ แต่ว่าเรา ไม่ใส่ ทุกคนเรากินผักบ้างนิดหน่อย จริงอร่อยยันฟักทองเลยทุกคนจริง
ช่วงเวลาของของหวานแล้วนะคะทุกคน ที่ร้านนี้ก็จะมีของหวานเป็นแค่ไอติมอย่างเดียวนะคะ เราก็เลยสั่งมากันคนละรสเพื่อจะได้ลองด้วยกัน ของพี่เอมี่สั่งเป็นอะไรเอ่ย
ใช่ รสช็อกโกแลตนะคะทุกคน double choc นะ หน้าตาจะประมาณนี้เลย
อืม อันนี้ก็จะเป็น รสวานิลาค่ะทุกคน นี่ นี่ โอ้ หุยเนื้อเหมือนทุเรียนเลย โอเค
ของค่ะแล้วก็จะเป็น
กลิ่นหอมแบบเข้มข้น
ทีรามิสุค่ะ อันนี้เห็นเขาบอกว่าจะเป็นรสกาแฟคล้ายๆกาแฟ
อ๋อ ดูว้าว
นี่ คือแบบน่ากินมาก
ของเลมอนเลือกเสาวรสนะคะ แต่สีก็จะเหมือน
แคนตาลูปนิดหน่อยมาเรามาลองชิมกันรส double choc นะคะทุกคนก็มีความแบบช็อกโกแลตเข้มข้นนะคะหอมดีค่ะ แต่ว่าตักยากนิดนึงแข็ง วันนี้เราหอมทุกคนเดี๋ยวเราจะลองชิมทีรามิสุของน้องนะลองแย่งชิมดูใช่รสชาติมันนมนม เป็น เหมือนกาแฟมีผสมอยู่แบบสองเปอร์เซ็นต์นะคะทีรามิสุคืออะไรมันมันแบบมันมีรสกาแฟหรือมันมันไม่ค่อยมีรสเท่าไหร่แต่ว่ามันเหมือนมีรสกับกลิ่นกาแฟนิดนึงแบบน้อยมากๆ
ทุกคนเราก็กินกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะใช่
อิ่มมาก
เราก็อยากจะบอกถึงวิธีการเดินทางมาที่นี่นะ
ค่ะ
มาได้ยังไงบ้างคะ
ก็ง่ายๆเลย ถ้าขับรถมาเองนะคะ ก็เลี้ยวเข้ามาที่ซอยสุขุมวิทร้อยเจ็ดค่ะ ก็คือซอยแบริ่งนั่นเองนะคะทุกคน แล้วก็
อืม
ขับตรงมาเรื่อยๆเลย แล้วมันก็จะเจอแยกให้เลี้ยว อันเนี้ยเลี้ยวอะไร
อืม
เดี๋ยว
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยว เลี้ยวซ้าย
ซ้าย
แล้วก็ ขับตรงมาเรื่อยแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะ ก็จะเป็นถนนเบริ่งตัดใหม่ที่ห้านะคะ ทุกคนแล้วก็เลี้ยวมานิดเดียวก็จะเจอร้านเลยค่ะ เดินทางมาง่ายมากๆเลย
ใช่ อยากจะถามความรู้สึกของทุกคนนะคะ
อืม
ว่ากินวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ได้
โอเค
ค่ะก็เลมอนนะคะมากินร้านนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ก็รู้สึกประทับใจกับเนื้อมากเลยกินลิ้นไปครั้งแรกเนี่ยรู้สึกว่าโอ้โหเนื้อมันดีมากเลยค่ะทุกคนอย่าอคตินะคะอย่าอคติว่ามันไม่น่ากลัวนะคะเออแล้วมันก็แบบว่ากินกับพวกแบบเกลือกับเลมอนอะไรเงี้ยเพิ่มมันก็จะแบบรสชาติมันก็จะดีขึ้นมากเลย
อือฮึ เออ
สำหรับฮารุก็คืออันเนี้ยคือเป็น yakiniku ครั้งแรกในชีวิตเลยแบบไม่เคยไม่เคยกิน
อ๋อจริงเหรอ
อ
เนื้อย่างญี่ปุ่นืเลย
ม
เธอไปอยู่ที่ไหนมาเนี่ย
คือแบบรู้สึกว่าพอกินเข้าไปคำแล้วรู้สึกว่าแบบเนื้อมันแบบนุ่มแล้วก็แบบ
อืม
เออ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 เข้าใจเลยมันจุยซี่
มันนุ่มแบบเหมือนแบบนุ่มพิเศษอะเออจริงแล้วมันก็แบบอร่อยทุกอย่างเลยแบบ
อืม
ให้เต็มสิบไม่หักเลยค่ะ
ประทับใจไหมคะ ของเลนนี่นะคะก็คืออร่อยมาก มันอร่อยแบบเนื้อสไตล์ญี่ปุ่นอยู่แล้วค่ะ ทุกคนอยากให้มาลองนะคะ เพราะว่ามันคุ้มกับเงินที่จ่ายไปมากๆเลย
ใช่
ใช่ ก็เหมือนกับน้องๆทุกคนนะคะ ก็คือเนื้ออร่อยจริง แล้วก็สิ่งที่ประทับใจก็คือการบริการของทางร้านนี้นะคะใช่พนักงานบริการได้ดีมากๆเลยค่ะ
เออใช่ใช่ดีดี
ประทับใจ
ใช่
ก็มาอีกแน่นอนเนาะใช่ไหม
ใช
ใช
ใช่
่
่
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย